Think Update อี พี นี้นะครับ ผมจะมาบอก ห้า เหตุผลของคนหาบ้านที่ไม่ควรพลาดงาน Living Expo สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ เป็นงานที่เขาจะรวบรวมบ้านแล้วก็คอนโดใกล้รถไฟฟ้ามาให้เลือกกัน ซึ่งกำลังจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่สยามพารากอนครับ อย่างแรกเลยครับสำหรับใครที่เคยปวดใจเวลาซื้อของราคาแพงต้องมาที่งานนี้เลยครับ เพราะว่า ThinkofLiving และ ดี ดี Property ร่วมมือกับผู้พัฒนาอสังหาชั้นนำของไทย คัดเลือกที่อยู่อาศัยที่การันตีราคาที่ดีที่สุดมาให้เลือกกันในงานนี้เพียบเลยครับ เช่นเดิมนะครับ ในงานของ Think of Living เนี่ยเราจะมีการแจกหนังสือที่ช่วยคนหาบ้านสำหรับปีนี้นะครับจะเป็นหนังสือที่พลิกวิธีการหาบ้านให้ง่ายยิ่งขึ้น ประหยัดเวลายิ่งขึ้น กับหนังสือที่ชื่อว่าแผนที่ Pick ชีวิตครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะรวบรวมบ้านแล้วก็คอนโดกว่า ห้าร้อย โครงการตามแนวรถไฟฟ้ากว่า สิบ สายนะครับ ให้เราเลือกกันแบบจุใจเลย เพียงแค่ลงทะเบียนรับหนังสือในเว็บไซต์ของ Think of Living เท่านั้นเองครับ และความพิเศษของปีนี้นะครับจะมีการแจกโพยที่ชื่อว่าอยู่แถวไหนดี เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับประหยัดเวลาในการหาบ้านด้วยครับ การบ้านกับการเงินเป็นของคู่กันนะครับสำหรับใครที่มีคำถามเรื่องการกู้ซื้อต่างๆเนี่ยภายในงานเขาจะมีคนที่คอยให้คำปรึกษาด้วย รวมถึงจะมีการเช็คเครดิตบูโรโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับ หรือใครที่อยากตรวจเช็คความพร้อมล่วงหน้าเนี่ยเราสามารถทำได้ในเว็บไซต์ของ Think of Living สำหรับสายแต่งบ้านนะครับ งานนี้เราจะจับมือกับ Knock Knock ที่เป็นศูนย์รวมสินค้าและบริการเรื่องบ้านออนไลน์ เขาจะขนดีลสุดพิเศษมาให้ช็อปกันในงานมากมาย พร้อมบัตรกำนัลและโค้ดส่วนลดพิเศษเฉพาะงานนี้เท่านั้นเลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่จองหรือซื้อที่อยู่อาศัยภายในงาน จะได้รับสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลมากมายมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาทเลยครับ นี่คือ ห้า เหตุผลที่คนหาบ้านไม่ควรพลาดงาน Living Expo สองพันยี่สิบสาม มหกรรมรวมบ้านและคอนโดใกล้รถไฟฟ้าที่กำลังจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ ที่ลานแฟชั่นฮอลล์สยามพารากอนแล้วพบกันนะครับ